มาด้วย
มาเคยมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยฮะ
ยังค่ะ
หันหลังมาหาพี่อัดพลังให้ อยากให้พี่ทำอะไร อยากให้ทำอะไร
ไม่
เขาปวดท้อง
หนูชอบปวดท้อง
เวลา
ปวดท้องอ๋อ
ประจำเดือน
แล้ว
ทำไมมา
น้องผู้หญิง
อันนี้แก้ม
ผ่าตัดมาค่ะแล้วยังไม่หาย
อ๋อโอเคโอเค
อยู่บ้านบ่น
อ่ะอธิษฐานพระเอานะ
นั่งตลอด
อธิษฐานเสร็จก็ให้
เห็นมันมีคน
น้องผู้หญิงอีกคนเนาะ
น้ำมันมีคน
แขวนคอบ้างเนาะ
อธิษฐาน
ใครไปไหน
ดี
บ้าน
จะเอาไว้ตรงแก้มสิลูก
สี่ชั้นอะ
แตะตรงแก้มก่อน
ถูก่อน
ที่เราเป็นอ่ะแตะตรงแก้มไม่
ถูตรงแก้ม
เอาแปะแปะได้แขวนคอแล้วก็แปะไว้
แปะไว้ที่แก้ม
หายไวๆเนาะนึกถึง หลวงพ่อปานหลวงปู่ดู หลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงปู่ดูวัดสแกเนาะ
เลย
นั่นแหละ นิ้วกลมรุ่นแรกของท่านนะ
หนูไม่ได้
ท่านได้ช่วย
หนูอารมณ์ร้อน
เอาพี่อ่านพลังกันนะ
รู้ตัว
เอาคิดกันหน่อย ดี
ไม่ได้เห็นหน้าเจ๊เมื่อกี้แรกเลยเห็นตัว
เป็นมาตั้งแต่
พี่ใส่บาตรคนละ100ก็ดีนะ
ลมไม่ถูกใจ
แล้วก็เอาเงินให้พ่อแม่บ่อยๆนะ แค่นี้ก็ดีแล้วไม่มีอะไรนี่
เกี่ยวกับที่ไม่ถูกใจนะ มันไม่ได้กลิ่นอะไร
อุทิศให้กับงูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นพอแล้ว เอา
เย็นหมดเลย
นี่เหรอฝั่งนี้เหรอ
เราก็นั่งอยู่เฉย
อ่ะดีแล้ว หมดแล้ว
ๆ
เอา ได้นะเยอะได้อยู่
เพราะตอนนี้มันแค่สว่าง
เอ้าสวยแล้ว
มีพระมาถึง
นะ